จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดโครงการฝึกอบรมการพัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเห็ดเผาะและเห็ดป่าธรรมชาติในพื้นที่ป่าชุมชน พัฒนาด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรม การพัฒนาเทคโนโลยีการเพาะเห็ดเผาะและเห็ดป่าธรรมชาติ ในพื้นที่ป่าชุมชน เพื่อเสริมสร้างรากฐานการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 สาขาแม่ฮ่องสอน บูรณาการปฏิบัติงานร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน ในโครงการธนาคารอาหารชุมชน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะกรรมการและสมาชิกป่าชุมชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อดำเนินโครงการฝึกอบรม การพัฒนาเทคโนโลยี การเพาะเห็ดเผาะและเห็ดป่าธรรมชาติในพื้นที่ป่าชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างรากฐาน การพัฒนาด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เป็นการสร้างองค์ความรู้ การนำเทคโนโลยีมาเสริมสร้างให้เกิดแหล่งอาหาร ในการสร้างความมั่นคงด้านอาหารให้กับชุมชน ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน อีกทั้งเพื่อเพิ่มการอนุรักษ์พื้นที่ป่า อันจะเป็นการใช้พื้นที่อย่างเหมาะสม ลดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีเป้าหมายการดำเนินการในพื้นที่จำนวน 4 แห่ง ได้แก่พื้นที่ป่าชุมชนบ้านปางหมู พื้นที่ป่าชุมชนบ้านชานเมือง ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน พื้นที่ป่าชุมชนบ้านผาบ่องเหนือ และพื้นที่โครงการธนาคารอาหารชุมชน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตำบลผาบ่อง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีผู้สนใจเข้าร่วมรับการฝึกอบรมประกอบด้วย คณะกรรมการและสมาชิกป่าชุมชน นักศึกษา และผู้สนใจรวมกว่า 200 คน โดยในกิจกรรมดังกล่าวมีการบรรยายในหัวข้อความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับป่าชุมชน แนวทางความคิดและหลักการในการดำเนินงาน ส่งเสริมการจัดการป่าชุมชน ลักษณะทั่วไปและคุณสมบัติของเห็ดเผาะและเห็ดในธรรมชาติ การเตรียมเชื้อเห็ด การเตรียมกล้าไม้ และการใส่เชื้อเห็ดในกล้าไม้ นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการฝึกปฏิบัติการปลูกกล้าไม้หลังใส่เชื้อเห็ด การดูแลรักษาหลังปลูกกล้าไม้เพื่อทำให้เห็ดออก และการนำเชื้อเห็ดที่ได้จากการฝึกอบรม ไปเพาะลงในป่าชุมชนเป้าหมาย โดยมีนายสัญชัยมุกดา นักวิชาการเกษตรชำนาญการ หัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมเห็ดแม่โจ้ คณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมคณะ เป็นทีมวิทยากรให้ความรู้ ทั้งนี้จะมีการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ และถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพาะเห็ดเผาะและเห็ดป่าธรรมชาติ ที่สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน และโครงการธนาคารอาหารชุมชน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อไป